มัดแล้วพอดีพี่น้อง ผ้าถุงทอมือพี่น้อง แบบครึ่งท่อนพี่น้องเห็นบ่ ทางเทิงสิบ่มีอิหยังแบบแปลนๆพี่น้องแต่ว่าก็แล้วแต่ผู้มักคือเก่าล่ะพี่น้อง ห่าคนก็มักแบบ มัดนั่นแหน่มัดอันนี้ใส่แหน่ไปจั่งซั้นล่ะทางเทิงห่าคนก็ว่ามัดอันนั้นอันมัดดอก ห่างๆใส่ทางเทิงให้เด้อก็มีพี่น้องห่าคนก็มักแบบเป็นแปลนจั่งซี้พี่น้อง เวลาทอเป็นผ้าผืนออกมามันก็สิงามจั่งซี้แหมพี่น้องเป็นผ้าถุง ทางเทิงมันก็สิเป็นแปลนๆบ่ได้หาแต่ได้ซื้อเวลาไปตัดชุดก็บ่ได้หาได้ไปซื้อ ผ้าสีพื้นผ้าพื้นมาใส่จั่งซี้แหมพี่น้อง ก็สิมีนี่เครื่องท่อนจั่งซี้ มีแต่อยู่ทางตีนจั่งซี้ทางเทิงก็สิเป็นสีหมดจั่งซี้แหมพี่น้องเวลา ไปตัดชุดก็สิงามจั่งซี้แหมพี่น้อง บ่ได้ซื้อผ้าสีมาใส่ยากพี่น้องเป็น สีในตัวมันจั่งซี้แหมพี่น้อง งามพี่น้องเป็นผ้าถุงออกมางามลายนี้ เราอยากโอบก็ได้บ่อยากโอบก็ได้คือเก่าล่ะพี่น้องคันเราอยากโอบเราก็สิโอบในนี้ล่ะพี่น้อง โอบนำหมู่นี้ล่ะพี่น้องก็แล้วแต่เราสิอยากโอบหม้องใดดอกพี่น้อง เฮ็ดน้อยสีหลายสีก็ได้แต่พี่น้องแต่ว่าอันนี้เพิ่นบ่ให้โอบพี่น้องเพิ่นก็สิเอาแบบนี้เลยล่ะพี่น้อง ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ มัก แต่ละคนมักแบบบ่คือกันล่ะพี่น้อง หลายคนหลายมักหลายแบบไปล่ะมักบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็ว่าทางเทิงก็คือแปลนแต่เอาอั่นดอกอันนั้นดอกนี้ใส่ให้แหน่เด้อห่างๆเพิ่นว่าเดะห่าลางคน ได้แล้วก็จัดให้แบบ ใส่เป็นจุดเป็นจุดห่างๆกระจายไปดาวกระจายไปใส่ก็ได้พี่น้องแล้วแต่เราสิเอาหยังใส่ก็ได้พี่น้องแล้วแต่ผู้มักพี่น้อง ห่าลางคนก็มักแบบเป็นแปลนห่าลางคนก็มักแบบบ่แปลน ก็เฮ็ดได้หมดคือเก่าพี่น้อง บ่ยากสูตรบ่ตายตัว การมัดหมี่ก็ได้ ก็แล้วแต่ผู้มักขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะพี่น้องเนาะมักบ่คือกันแต่ละคนก็ได้ มัดหมี่แบบครึ่งท่อนเด้อจ้า มัดแล้วแล้วก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งล่ะพี่น้อง